สวัสดีครับ นะครับ พบกับ ช่องเกษตรทำเองได้นะครับ วันนี้ หลายวันก่อนนะครับ มีคน ทักเข้ามาใน ในเพจของผมนะครับว่า ปลูกทุเรียนปลูกยังไงให้มันรอด นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการ ปลูกทุเรียนให้รอดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ มี มีหน้ากากนะครับ เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์โควิดระบาดถึงแม้ก็จะอยู่คนเดียวก็ต้อง ระมัดระวังตัวนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใน ที่เราจะต้องใส่หน้ากาก นะครับ ทีนี้ ปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกยังไงให้รอด นะครับ นี่ครับต้นทุเรียน นะครับ นี่เป็นของผมเองที่ เพาะไว้ ปีที่แล้วนะครับ ถามว่าปลูกทุเรียนต้องขุดหลุมไหมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ของแต่ละสำนัก นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยจะจะไม่ไม่ขุดนะครับ ใช้วิธียกดินขึ้นมาเป็น เป็นกระปุกนะครับ แล้วก็ จะเจาะหลุมนิดเดียวนะครับ ไว้สำหรับใส่ต้น ต้นทุเรียนนะครับ ใส่ใส่ ใส่ต้นทุเรียนแบบนี้ นะครับ นี่ นะครับ ก็ มีมีดหนึ่งหนึ่งเล่ม นะครับ มีมีดหนึ่งเล่มไว้ ว่าตัดตัดรากที่มันคุดๆนะครับ เพราะ เพราะทุเรียนเนี่ยถ้าไม่ตัดรากคุดออกเจ๊ง นะครับ รากมันจะไม่เดิน นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ให้ดูนะครับ อ่า มองเห็นไหมเอ่ย โอเค นะครับ นี่คือต้นกล้าทุเรียนนะครับ เราก็ มาทำการตัด นะครับ ตัดท้ายถุง นะครับ ตัดก้นถุงเลย ตัดไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดายมัน นะครับ ไม่ต้องเสียดายถุงนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ น้องๆหนูๆนะ ตัดไปเลยครับ ตัดไป ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อย่าให้ดินมัน อย่าให้ดินมันแตกนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ดินมันก็จะเปียกๆนะครับ ผมวางไว้ กลางฝนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ทุเรียนน่ะจะมีราก ที่มันคุดๆนะครับ ที่มันคุดๆไอ้พวกนี้ต้องดึงออกให้หมดนะครับ พวกนี้ต้องตัดออกให้หมด ต้องดึงออกให้หมดนะครับ ต้องดึงออกให้หมดนะครับ ที่คุดๆเนี่ย เพราะว่า มันจะได้ รากมันจะได้ มันจะได้ เอารากใหม่ออกมาแล้วก็ จะได้ จะได้ลงดิน นะครับจะได้ลงดิน นี่ถ้าเราไม่เอาออกนะครับรากเนี่ยมันจะขดอยู่ตรงเนี้ย มันจะขดอยู่บริเวณนี้ และทุเรียนมันก็จะไม่โต นะครับ ทุเรียนมันก็จะไม่โต นะครับ ทีนี้ก็วางไปเลย นะครับ เช็คปริมาณให้ดีนะครับเช็คปริมาณดินให้ดี นะครับแล้วดินกลบ นะครับดินกลบ ดินกลบนะครับ เอาดินกลบ อ่า ดินกลบงี้ นะครับดินกลบงี้ แล้วก็ ดึงงี้ออก นะครับ ดึงนี้ออกงี้ลักษณะนี้ นะครับ มันจะไม่สร้างความเสียหายให้กับต้นทุเรียนเลย นะครับ ข้อสำคัญนะครับตรงนี้บริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้ อย่าเอาดินกลบเด็ดขาดเพราะว่า ทุเรียนมันจะมีรากอากาศ นะครับให้ เกลี่ยเกลี่ยดินมาในลักษณะนี้ นะครับ เกลี่ยเกลี่ยดินในลักษณะนี้ อ่า ในลักษณะนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ อ่า เกลี่ยเกลี่ยดินมาในลักษณะนี้ นะครับ ในลักษณะนี้ นะครับ หลายคนที่ อ่า ปลูกทุเรียน นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดูให้ดีนะครับ แต่ละสำนักเขาจะไม่ ไม่เผยวิชานะครับ เนี่ยเขาเปิดอย่างนี้แต่เราผมก็เอางี้คลุม นะครับ เอางี้คลุม พวกฟางข้าวเก่าๆนะครับฟางข้าว ที่ซื้อมาให้ วัวแล้วก็เหลือนะครับ ก็เอาคลุมไว้งี้ นะครับ ก็ทำงี้นะครับ ตบตบดินซะหน่อยนะครับให้มันแน่นๆนะครับไม่จำเป็นต้องขุดนะครับ ไม่จำเป็นต้องขุดก็ยกกระปุกไว้อย่างนี้ นะครับ นะครับ ก็ ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจก็ รดน้ำแต่ช่วงนี้ผมขี้เกียจเพราะดินเปียกอยู่ นะครับ ก็ ก็ไม่จำเป็นต้องรดนะครับส่วนเรื่องปุ๋ยนะครับยังไม่ต้องใส่นะครับยังไม่ต้องใส่ นะครับรออีกประมาณสักสิบห้าวันนะครับให้รากทุเรียนมันเดิน ดีก่อนแล้วค่อยค่อยใส่ปุ๋ย นะครับค่อยใส่ปุ๋ย นะครับ นี่เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ของผมเป็นทุเรียนบ้าน นะครับ เป็นทุเรียน พันธุ์พื้นเมือง ถามว่าทำไมถึง ถึงปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง นะครับ ถามว่าทำไมถึงปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง นะ ลักษณะการรักษา รักษา ของดูแลรักษาเนี่ย นะครับ โอ้ยขอไปเสียงดัง นะครับทุเรียนพื้นเมืองเนี่ยจะจะดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ นะครับอีกสอง อีกสองสามปีนะครับดูแลรักษาแบบนี้อีกสองสามปีก็ค่อย ค่อยเสียบข้าง นะครับค่อยเสียบข้าง นะ ซึ่ง คลิปในการเสียบข้างทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทีหลังนะครับ ถามว่าทำไม ถึง นิยมปลูก ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองก่อน นะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้ว่าการดูแลรักษามันจะง่ายนะครับ ทุเรียนที่ จะไว้ลูกได้นะครับจะต้องอายุ สี่ถึงห้า ปีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหมอนทอง นะครับทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนี่ย จะดูแลยากมากๆนะครับดูแลยากมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การควบคุมปริมาณน้ำการดูแลเรื่อง เรื่องน้ำดูแลเรื่องต้น นะครับจะดูแลยากมากแต่ถ้าเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง นะครับ ปลูกให้โตก่อน นะครับปลูกให้โตก่อนสักประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับ สามสี่ ปีค่อยเสียบข้างก็ยังได้ นะครับ ลด โอกาส การตายของทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทองเนี่ย เอ่อมันจะมีค่อนข้างเยอะคนที่ปลูกทุเรียนส่วนใหญ่ก็ ก็จะมุ่งไปทางหมอนทองทั้งหมด ซึ่ง ผมคิดว่าต่อไปอนาคตของทุเรียนหมอนทองเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะโอเค นะครับซึ่ง ผมก็ มองเห็นไปในทิศทางของทุเรียนสายพันธุ์อื่นมากกว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นยาวลิ้นจี หรือว่าไม่จะเป็นไม่ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์มูซังคิง หรือว่าจะเป็น กบชายน้ำนะครับเม็ดในยายปรางนะครับทองย้อย นะครับคือทุเรียนเบญจพรรณที่มัน มันหลากหลายนะครับน่าจะน่าจะไปได้ดีกว่า นะครับผม จากใจลึกๆผมไม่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 สนับสนุนให้ปลูกทุเรียนหมอนทองนะครับ ถ้าจะตั้งมาติดต่อให้ผมไป ทาบกิ่งทุเรียนนะครับเสียบยอดทุเรียน ไปนะครับแต่ถามว่าจะให้ติดพันธุ์อะไรนะครับ ถ้าจะติดพันธุ์หมอนทองก็ ก็เดี๋ยวมีทีมงานไปนะครับผมไม่ไป นะครับแต่ถ้าจะติดพันธุ์อื่น ทีมงานไปด้วยผมก็ไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็สาธิตการ ปลูกทุเรียนที่สวนของผมนะครับวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับถือว่า เป็นวันดีๆนะครับเป็นวันดีๆของเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ การปลูกทุเรียนไม่จำเป็นจะต้องปลูกวันพืชมงคลนะครับ ปลูกวันไหนก็ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาว่า ท่านจะดูแลรักษา ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าท่านรักทุเรียนนะครับทุเรียนก็รักท่านนะครับถ้าท่านรักต้นไม้ดูแลต้นไม้อย่างดีนะครับต้นไม้ก็ให้ผลผลิต นะครับตอบแทนกับท่านนะครับอย่างผมก็ จัดว่าหนักนะครับดูแลดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดีนะครับ อ่าอีกฝั่งของภูเขานะครับของผมก็มี มีทุเรียนอยู่ซึ่ง ผมจะไม่ ไม่มุ่งเน้นหมอนทองนะครับจะมุ่งเน้นไป เป็นทุเรียนบ้านๆเป็นทุเรียนพวงมณีเป็นทุเรียน ยาวลิ้นจี่เป็นทุเรียนแดงอินโดเป็นทุเรียนมูซังคิงอะไรจะพวกนี้มากกว่านะครับซึ่ง บางต้นก็เสียบยอดแล้วนะครับบางต้นก็ ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับยัง บางทีก็ยัง ตัดสินใจเรื่องสายพันธุ์ไม่ได้นะครับสำหรับทุเรียนที่จะปลูกใหม่ในอนาคตข้างหน้านะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ